มันเป็นรอกตัวหนึ่งที่อยู่ในค่ายไทย มันเป็นรอกตัวหนึ่งที่ราคาสามารถจับต้องได้ และรอกตัวนี้ยังมีระบบ DC Digital Control ครับ และนี่ก็คือ Air Gear Storm Track นะฮะ ก็คล้ายๆกันนะครับ ในจุดนี้นะครับ พูดตามตรงนะครับ การออกแบบและดีไซน์ ไม่ว่าจะเป็น spool หน้าตาน้ำหนักทุกอย่าง ถือว่าอยู่ใน base ที่ กราบสวัสดีนะนานักตกปลาทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมแจ็คกี้ไม่ใช่แจ็คกี้ฟิชชิ่งอ่านะฮะสวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมได้รับสิ่งหนึ่งมานะฮะเอ่อต้องเท้าความกันก่อนนะ ช่วงนี้นะฮะกระแสรอก DC มาดีมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ซี เซียนะฮะเป็น ดี ซี เอ็กซ์ หรือที่เรารู้จักกันใน Dynamo นะฮะที่ว่ากูทำคลิปทำการผ่านะฮะเออแล้วกูก็ไปแว้นอยู่ในกลุ่มอ่ะนะฮะช่วงนี้นะฮะรอกที่มีระบบเกี่ยวกับ DC เนี่ยออกมาเยอะมากๆนะครับคลอดออกมาหลายตัวแล้วก็เป็นราคาที่จับต้องได้เยอะสุดๆเลย รวมถึงค่ายคนไทยเรานี่ก็มีการวิจัยแล้วก็กำลังค้นคว้ากำลังเริ่มทำนะครับโปรเจกต์เกี่ยวกับ DC เยอะเหมือนกัน ผมเห็นอยู่หลักๆตอนนี้จะเป็น สองสาม ค่ายนะครับที่เห็นทำเรื่องระบบ DC อยู่นะฮะวันนี้นะครับผมเนี่ยได้สิทธิพิเศษอย่างหนึ่งนะฮะก็คือเจ้ารอก DC ตัวหนึ่งที่เพิ่งเปิดตัวไปได้สักพักหนึ่งนะครับพวกผมที่รู้จักกันนะฮะทำการส่งมาให้เอาไปลองเล่นแล้วก็ลองเช็ค คือเขาก็ซื้อมาแล้วเขาก็รู้สึกว่ามันแปลกๆเขาอยากให้ผมเช็คให้หน่อยว่าข้างในมันเป็นยังไงแล้วก็ล้างเช็คระบบให้ให้หน่อยนะทีนี้เขาก็เลยบอกว่าเออถ้าจะเอาไปลองเล่นหรือว่าเอาไปทดสอบหรืออะไรก็เอาไปได้เลยนะผมก็เลยบอกว่างั้นกูขอยืมทำคลิปหน่อยแล้วกันนะพอดีกูก็สงสัยเหมือนกันว่ามันยังไงไอ้รอกตัวนี้นะมันเป็นรอกตัวหนึ่งที่อยู่ในค่ายไทยมันเป็นรอกตัวหนึ่งที่ราคาสามารถจับต้องได้และมันก็เป็นรอกอีกตัวหนึ่งที่เด็กหลายคนชอบและรอกตัวนี้ยังมีระบบ DC Digital Control ครับและนี่ก็คือ Air Gear Storm Track นะฮะรอกจากทางค่าย Air Gear นะฮะเป็นรอกตัวใหม่ที่เพิ่งออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะฮะวันนี้ผมก็ได้รับสิทธิพิเศษมาลองรีวิวให้กับทุกท่านได้เห็นกันนะฮะว่าข้างในมันเป็นอย่างไรนะฮะและหน้าตาคร่าวๆมันเป็นยังไงนะฮะอย่างที่ทุกคนรู้ดีครับว่าผมเป็นคนที่รีวิวแบบตรงไปตรงมานะครับแต่บางทีอาจจะไปขัดขาแล้วก็ไปขัดความรู้สึกของใครหลายๆคนที่แบบว่ารักในค่ายนี้หรือว่าชอบในค่ายนี้หรือคุณเสียเงินมาแล้วแล้วมีคนด่ารอกคุณแล้วมึงไม่โอเคอะไรประมาณนี้นะอันนี้ผมก็ต้องเสียใจด้วยนะครับและที่สำคัญอย่างที่ผมพูดไปตลอดนะฮะเรื่องของมึงมึงคิดว่ามึงเสียคนเดียวอ่ะการรีวิวต่อไปนี้จะเป็นการรีวิวตรงไปตรงมาสำหรับผมดีก็ว่าดีแย่ก็ว่าแย่อย่างที่ผมบอกไปคุณไม่ต้องเชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญความคิดเห็นทั้งหมดเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมถ้าหากว่าคุณไม่ชอบผมเสียใจด้วยและก็เหมือนเดิมครับเรื่องของมึงแตะไม่ได้เล่นไม่ได้จับไม่ได้ วันนี้นะครับเราจะทำการรีวิวเจ้า Stormtrak นะฮะมาดูกันว่าหน้าตามันเป็นอย่างไร ในเบื้องต้นนะครับสำหรับหน้าตาของเจ้า Stormtrak นะฮะนะ Air Gear DC True Stormtrak นะฮะรายละเอียดของเจ้าตัวรอกนะครับก็จะมีดังนี้ รอบของเจ้าตัวรอกเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดจุดหกจุดหนึ่ง ครับผมน้ำหนักตัวรอกจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบกรัม ลูกปืนที่ให้มาจะอยู่ที่หกบวกหนึ่ง ball bearing นะครับกำลังเบรกที่เหมาะสมและ top สุดก็จะเป็นที่ หกจุดห้า กิโลนะฮะตีเป็น เจ็ด กิโลนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะหน้าตาของเจ้า Air Gear Stormtrak นะครับก็จะไม่มีอะไรมากรูปทรงก็จะคล้ายๆกับมึงคิดว่าอะไรอะสำหรับผมผมมองเหมือน Steez เลย ทรงคล้ายๆ Steez นะครับอ่ะสำหรับเจ้าตัวนี้นะ Engine Plate นี่ก็จะเป็นลายคาร์บอนนะครับไม่ใช่คาร์บอนแท้นะครับแต่จะเป็นแบบว่าลายพวกพลาสติกที่ทำออกมาแล้วเหมือนคาร์บอนแท้ knob ก็จะเป็น knob ยางแขนก็จะเป็นแขนอลูนะครับ Star Drag ก็เป็นพลาสติกนะครับผมมีกิ๊กเสียงนะครับกิ๊กเสียง Star Drag นะครับตัวรอกมีกิ๊กเสียงปลาลากมาให้ด้วยนะครับ อ่าถือว่าเป็นกิ๊กเสียงที่ลั่นมากๆนะครับเบื้องต้นผมเคยเห็นคลิปคนผ่ารอกแล้วนะฮะภายใต้การปรับนะครับก็จะมีการปรับโหมดนะฮะเออเนี่ยปรับได้เวลาที่รอกที่มันปรับแบบนี้ไม่มีตัวเป็นขีดหรือว่าเป็นตัวเลขเนี่ยผมอยากให้ทุกท่านนับที่แก๊กนะครับสำหรับมือใหม่นะครับนับไปเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าอ่าประมาณนี้นับเป็น track นะฮะแต่ถ้าเป็นผมนะครับอย่างผมผมชินกับพวกนี้อยู่แล้วผมจะไม่ซีเรียสอะไรเลยผมก็แค่แบบรู้แค่ว่าอ่าเนี่ยมันปิดนะมันหน่วงไม่ค่อยดีนะอ่ะปรับไปครึ่งนึงก่อนปรับไปครึ่งอ่ะเล่นสักครึ่งนึงก่อนแล้วลองตีดูถ้าตีแล้วเอ้ยรู้สึกว่าไม่ค่อยออกอ่ะลองลดดูลดปุ๊บเอ้ยตีดีเอ้ยตีดี เฮ้ยฟู่แล้วโอ้โหเริ่มฟู่แล้วเริ่มไม่ไหวแล้วเริ่มคุมไม่อยู่แล้วอ่ะก็ปรับมาเป็น เนี่ยประมาณกลางๆเหมือนเดิมนะครับอ่าเน้น skip ก็ปรับสูงๆหน่อยอะไรประมาณนี้อ่ะประมาณนี้นะฮะใต้ล่างก็จะมี อ่าสำหรับตัวเปิดนะครับ Open เพื่อที่จะเปิดฝาออกนะครับฝาชุดระบบหน่วง DC นะฮะข้างหน้าก็จะประมาณนี้นะครับลายไกด์ตัวใหญ่ๆสวยๆประมาณนี้นะฮะความลื่นของตัวรอกเนี่ยเดิมๆโรงงานอันนี้คือยังไม่ได้ล้างระบบนะครับตัวนี้นะเดิมๆเลยก็ถือว่าลื่นนะครับการหมุนมีเสียงไหมพอมีนะครับไม่มีสิบแปดนะ อ่ะแกะออกมาครับดึงตรงๆก็จะเห็นชุดหน่วงระบบ DC นะครับของเขานะฮะตัวนี้ก็มองแวบๆนี่ผมนึกว่าไอ้พวกนี่นะผมสงสัยมันจะเหมือนกับไดนาโมหรือเปล่าก็มีความคล้ายๆนะครับแต่ก็ไม่ได้เหมือนมากนะโอ้โหขนาดทำไมมันเหมือนกันเป๊ะเลยวะก็คล้ายๆกันนะครับแต่ก็ไม่ไม่ไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้นนะเอาเข้าจริงๆอ่า spool ตื้นๆนะฮะเกรดโลหะนะพวกนี้เป็นโลหะแล้วนะมีลูกปืนตัวหนึ่งนะครับเป็นลูกปืนตัวเล็กๆนะโอ้โหลูกปืนถือว่าเล็กมากเลยนะเบื้องต้นก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับเจ้าตัวรอกนะทีนี้ ข้างในมีอะไรบ้างวันนี้สิ่งที่ผมจะผ่านะครับคือผมจะดูแค่ระบบภายในนะครับแต่ผมจะไม่ได้รื้ออะไรเยอะนะครับไม่ได้รื้อทั้งหมดนะเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องเอาไปใช้งานอยู่ดีนะฮะผมมองจากตรงเนี้ยคุณเห็นอะไรฟ้าๆไหมเห็นอะไรฟ้าๆไหม อืมน่าสนใจมากอืม <laughs> การปรับคอนมีเสียงด้วยนะ นี่ ปรับคอนมีเสียงมีอะไรด้วยเอ้ยถือว่าแจ๋วนะครับให้กิ๊กเสียงมาเต็มระบบทั้งกิ๊กเสียงปลาลากกิ๊กเสียง Star Drag นะครับกิ๊กเสียงปรับคอนนะอ่าในจุดนี้นะก็ถือว่าโอเคนะถ้าเปรียบเทียบกับไดนาโมนะจากเท่าที่ดูนะแค่เพียงข้างนอกนะลูกเล่นข้างนอกนะครับราคาต่างกันประมาณไม่กี่ร้อยนะแต่ว่าเราได้ตัวที่รู้สึกว่าโอเคอันนี้ผมยอมรับตามตรงว่า Stormtrak แม่งดีกว่าทีนี้มาดูข้างในก็มาเดี๋ยวเราจะทำการแกะเจ้าตัวรอกนะครับว่าข้างในนี้มีอะไรบ้างสำหรับเจ้ารอกตัวนี้ เฟืองเป็นเฟืองอลูมิเนียมนะครับในจุดนี้ผมเห็นคนบ่นหลายคนแล้วนะครับว่ามันเป็นเฟืองอลูมิเนียมกิ๊กเสียงที่ให้มานะครับก็เป็นกิ๊กเสียงแบบกรีดอารมณ์คล้ายๆเหมือนพวกแบบปินโตวัดประมาณนี้นะครับผ้าเบรกสองตัวชัวร์แน่นอน มีชุดกดตัวหนึ่ง ตัวประคองเฟืองพินเนียนนะครับมีตัวกันสึกมาให้ด้วยนะถามว่าตัวกันสึกตัวไหนนะครับเพื่อนๆสังเกตดูมันจะเป็นโลหะแผ่นตัวหนึ่งนะครับเป็นซิมตัวหนึ่งที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะฮะนี่แหละตัวนี้แหละฮะที่เป็นช่วยกันสึกของตัวยกเฟืองพินเนียนนะครับเราจะพบเห็นพวกนี้ได้บ่อยนะครับในรอกพวกค่ายแบรนด์นะพวกค่ายแบรนด์นี่จะจะใส่กันมาเยอะแล้วนะครับทั้งไดว่าทั้งชิทั้งอาบูนะครับพวกนี้จะใส่มาแล้วนะในจุดนี้นะครับผมเห็นแล้วตัวนี้ก็มีเหมือนกันครับตัวกันสึกเหมือนกันแค่ผมมองข้างในนะครับผมก็มองออกแล้วนะสำหรับจุดนี้ถามว่าดีไหมในจุดนี้ในราคาโอเคอันนี้โอเคจากใจผมมองเลยว่าโอเคมีตัวกันสึกของชุดขาเตะแป้นครับแล้วก็มีตัวยกเฟืองพินเนียนหนึ่งตัวนะครับมีกิ๊กเสียงที่เป็นตัวกรีดแบบนี้นะฮะฟันค่อนข้างหนานะครับค่อนข้างห่างกันหน่อยนะฮะและที่สำคัญคือเฟืองนะครับเป็นเฟืองแบบอลูนะครับในจุดนี้นะครับพูดตามตรงนะครับโอกาสที่จะเสียแล้วก็เสียงดังแล้วก็ขึ้นมือเนี่ยก็มีไวโอกาสขึ้นไวนะครับตัวนี้ในตัวนี้นะตัวนี้มีลูกปืนประคองเฟืองพินเนียนด้วยนะครับซึ่งก็ให้มาด้วยก็ถือว่าโอเคละเพียงแค่การแกะเข้ามาแล้วก็ดูเพียงเห็นเพียงแค่นี้นะครับผมก็สันนิษฐานแล้วก็เดาออกได้หมดแล้วครับมันคือเทคโนโลยีของรอกตัวใหม่ๆเข้ามาค่อนข้างจะเยอะแล้วนะแต่ว่าพวกเทคโนโลยีพวกนี้มันเขาเรียกว่าสูตรพวกนี้อย่างที่ผมบอกรอกแบรนด์แม่งมานานแล้วแต่รอกตัวนี้เพิ่งมานะผมไม่รู้ว่ารอกตัวนี้ได้ต้นทุนการผลิตมาจากประเทศอะไรหรือบริษัทไหนเป็นตัวผลิตนะแต่เท่าที่ผมเห็นผ่านๆนะครับตั้งแต่ตอนกำลังเริ่มลุยโปรเจกต์นี้นะฮะผมก็รู้แล้วนะว่ามันคือค่ายไหนนะฮะแล้วก็ใครเป็นคนผลิตเอาเป็นว่าผมรู้ก็พอแล้วฮะถ้าน้าแจ็คจะให้คะแนนเนี่ยน้าแจ็คให้คะแนนเท่าไหร่เต็มสิบ ผมให้แปดคะแนนอ่าโอเคผมให้แปดคะแนนจากเต็มสิบเอาน้าแจ็คทำไมน้าแจ็คให้แค่แปดครับอีกสองคืออะไร อีกสองเนี่ยผมขอหักไปเรื่องเฟือง ข้อดีของการใส่เฟืองที่เป็นอลูแบบนี้นะครับก็คือมันเบา มันเบาแล้วมันจะเงียบ แต่มันจะเงียบช่วงแรก แต่ข้อเสียคือมันขึ้นมือไวในอนาคต ทีนี้มันอยู่ที่การใช้งานอีกที ต้องหมั่นดูแลรักษารอกเสมอนะครับ แค่เฟืองนี่มึงเอาไปสองคะแนนเลยเหรอเออใช่กูสองคะแนน ผมขอให้สองคะแนน แต่นอกนั้นโดยรวมในสองเอในข้างในจุดนี้นะครับ คือผมมองว่าดี work คุ้มค่ากับราคาที่คุณจะเสียไปทั้งหมดนะครับ ประมาณเท่าไหร่เนี่ยพันพันเท่าไหร่วะพันหกหรือพันเก้าวะไม่แน่ใจนะครับ โอเคไหมโอเคนะฮะในจุดนี้โอเค เราจะประกอบกลับคืนครับ ระบบ DC นะฮะทีนี้เรามาลองฟังกันดูนะฮะ เสียงค่อนข้างจะอู้อี้หน่อย มันจะเสียงมันมาแค่แป๊บเดียวอะ มีแสงไฟนะครับ กระพริบนะ โอเคครับนะทุกท่านตอนนี้เราก็ได้เห็นข้างในของเจ้าตัวรอกกันไปแล้วนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไรบ้างและหน้าตารวมถึงสเปคโดยรวมนะครับ แล้วก็วัสดุภายในนะครับ ทีนี้ทีนี้เรามาตัดสินกันครับว่า Air Gear Storm Track คุ้มค่าที่จะซื้อหรือไม่ สำหรับผมจากใจของน้าแจ็คพาเจ๊งและส่วนตัวของผม ผมมองว่า โอเคครับ เป็นรอกอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจ น่าซื้อใช้ ไม่ว่าจะซื้อใช้หรือซื้อเก็บนะฮะ ตัวนี้ถือว่าโอเค ทั้งวัสดุทั้งสเปคที่ผมเห็นรวมถึงการออกแบบและดีไซน์ ไม่ว่าจะเป็น spool หน้าตา น้ำหนักทุกอย่าง ถือว่าอยู่ใน base ที่โอเค อ่า เป็นรอกอีกตัวหนึ่งที่ในราคาพันกว่าๆเนี่ยคุ้มค่าที่จะซื้อ ถ้าเป็นผมแต่ก่อนผมจะใส่ยับกับรอกหลายตัวเลยนะฮะ แล้วก็รอกตัวไหนที่วัสดุกากหรืออะไรผมจะด่าว่ากากทันที แต่ปัจจุบันตอนนี้นะครับผมเนี่ยได้เห็นรอกมาหลายตัวแล้วลองแกะมาหลายตัวเหมือนกัน รอกแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีความโดดเด่นเป็นของตัวเอง แล้วก็จะมีดีเป็นของตัวเองเช่นเดียวกัน แต่รอกบางตัวมันไม่มีดีมันก็คือไม่มีจริงๆเว้ย อารมณ์แบบว่ามึงเกิดมาทำไมไอเนรคุณแผ่นดิน
เนรคุณแผ่นดิน
บางตัวอาจจะเป็นรอกที่คุณรักมากๆครับผม คุณเล่นแล้วคุณรู้สึกโอเคกับมันอ่านั้นก็ยินดีด้วยนะครับผม แต่อย่าลืมครับผมว่ารอกเนี่ยไม่ได้มีตัวเดียว และมึงก็ไม่ได้เป็นศูนย์รวมของจักรวาลทั้งหลายนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันดีกับคุณก็ดีไป แต่ถ้ามันไม่ดีกับคนอื่นเขาก็แค่จะบ่นสิบปากว่าไม่เท่าลองเอง ถ้าคุณอยากรู้คุณต้องลองเล่นครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้วันนี้ก็ได้มาลองรีวิวนะครับเจ้ารอก Air Gear Storm Track นะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะลองทำการเอาไปลองเล่นดูนะครับแต่เท่าที่ดูเนื้องานแล้วก็น้ำหนักแล้วเนี่ยมันน่าจะเล่นได้เกือบทุกงานจริงๆ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กับผมด้วยนะครับและที่สำคัญฝากสินค้าเกี่ยวกับ JKF ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อพวงกุญแจและอื่นๆอีกมากมายนะครับที่ทำออกมาแล้วก็พอขายหมดปุ๊บกูก็ไม่ทำต่อนะพวกมึงก็บ่นกันชิบหายเลยกูขอโทษ กูขอโทษได้ปะล่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับคลิปหน้าผมก็จะทำการรอกตัวนี้ไปออกหมายข้างทางนะครับไปลองดูว่ามันเป็นเช่นไรไว้เจอกันใหม่ครับทุกท่านไป